โอ้ย เบิ่งดอกเห็ดพี่น้อง
Til byen, for eksempel. Og vi har blitt inspirert av det som og de historiene som finnes i byen allerede, hvor det er noen sjeler som går igjen. For vi har jo dette med allehelgensdag og sjeler som går igjen og så videre, ikke sant. Så vi har prøvd å lage en kombinasjon der.
สวัสดีจ้าทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ช่องชีวิตสาวแหล่ในต่างแดนนะคะ เหมือนเดิมจ้าพี่น้อง พาพี่น้องมาเก็บเห็ดเนาะ ตอนนี้สาวแหล่ก็มาฮอดป่าเห็ดแล้วเนาะ แล้วก็ให้พ่อน้องเอลิน่ากลับบ้านจ้ะ เพราะว่าบ่อยากให้ลาวมาถ่าเนาะ คันถ่ามันสิเฮ็ดให้เฮาห่วงหน้าพะวงหลังนะพี่น้อง เก็บเห็ดบ่เต็มที่ สาวแหล่เลยบอกให้ลาวกลับบ้าน พาลูกกลับบ้านซะ บ่ต้องนั่งถ่า เพื่อบ่เป็นการเสียเวลา หันหน้าเก็บเห็ดเลยจ้ะพี่น้อง ขาเขาสั่นพี่น้อง โอ้นี่ หมู่บ้านเคยดอกงามเนาะ ปานดอกไม้โลด แล้วอัปเดตเรื่องเห็ด มื้อนี้วันพุธเนาะพี่น้อง แต่ว่าคลิปนะสาวแหล่อาจจะลงค่ำ ก็สิประมาณ 5-6 ทุ่ม อยู่นี่ อยู่นอร์เวย์ แต่อยู่ไทยก็สิประมาณตี 5 6 โมงเช้า เห็ดทันได้ได้อยู่จ้ะพี่น้อง เพราะว่าเขาต้องเฮ็ดตามขั้นตอน แล้วก็มันต้องถ่าอีก ว่าซั่นเพิ่นว่ามันต้องถ่า ถึงเฮาจะยื่นเรื่องเอกสารไปแล้ว แต่ว่าเฮาก็ต้องรอให้เขาเจ้าอนุมัติ รอให้สาธารณสุขที่ อย. เพิ่นส่งมาน่ะพี่น้อง เพราะว่าอันดับแรกสาวแหล่ไปยื่นจดทะเบียนพาณิชย์เนาะ หลังจากนั้นเฮาได้เอกสารจากทะเบียน การจดทะเบียนพาณิชย์แล้ว เฮาก็ไปยื่น อย. พี่น้อง ยื่น อย. แล้ว อย. ก็สิส่งหน่วยงานสาธารณสุขมาตรวจหม่องที่เฮาจะเอาไว้เก็บเห็ด บอกง่ายๆก็คือว่าเพิ่นจะมาตรวจเบิ่งว่าหม่องที่เฮาจะนำสินค้าเข้าน่ะ มันเป็นจั่งใดเนาะพี่น้อง เขาเจ้าต้องตรวจสอบก่อน คันผ่านแล้ว คันผ่านแล้วเพิ่นค่อยสิออกใบอนุญาตให้ ยุ่งยากหลายขั้นตอนคักจ้ะพี่น้อง แล้วหม่องที่เฮาจะเอาของนำเข้าเนี่ยไว้ ห้องต้องสะอาดต้องโล่งเนาะ แต่ว่าพี่สาวของสาวแหล่น่ะ ญาติกันน่ะ เพิ่นก็ได้จัดเตรียมห้องไว้แล้วพี่น้อง แล้วก็ต้องมีชั้นวางของนำ ต้องเพิ่นว่ามื้อนี้เนาะ เพิ่นบอกว่า ต้องท่าเบิ่งอีก การดำเนินเรื่องประมาณ 2 อาทิตย์จ้ะพี่น้อง ตามที่สาวแหล่ว่าจ้ะ เพราะว่ามันแล้วแต่เคส แล้วแต่สินค้าเนาะ ว่ามันเป็นสินค้าอีหยัง ลมแฮงจ้ะพี่น้อง ยุ่งยากหลายขั้นตอน เพราะว่าเพิ่นต้องเอาเห็ดไปตรวจนำจ้ะพี่น้อง ถึงเฮาจะเปิดให้เพิ่นเบิ่งเนาะ เพิ่นก็ได้เอาตัวอย่างเห็ดไปแล้วจ้ะ เอาตัวอย่างเห็ดไปตรวจ ว่ามีพิษบ่ คันบ่มีพิษ แล้วก็หม่องเก็บของนำเข้าจั่งซี้ เรียบร้อย เพิ่นก็สิออกใบอนุญาตให้ แต่ว่าเจ้าหน้าที่เพิ่นก็บอก อุ้ย ขาเห็ดเพิ่นน่ะ เพิ่นบอกว่าเพิ่นรู้อยู่ว่าซั่น ว่าเห็ดน่ะ มันบ่มีพิษดอก เพราะว่าถ้าเกิดว่าเป็นเห็ดมีพิษน่ะ โอ้ ดอกเห็ด สิบ่สามารถออกมาจากประเทศนอร์เวย์ได้ เพราะว่าศุลกากรนอร์เวย์เขาเจ้าก็ตรวจคือกันเนาะพี่น้อง ถ้าเป็นของที่มีพิษหรือว่าผิดกฎหมาย เขาก็บ่ให้เอาออกนอกประเทศ แต่เพิ่นอยากให้เฮาเฮ็ดให้มันถูกต้องตามกฎหมาย แล้วก็ต่อไปเวลาเฮาส่งไปไทยสิ ก็สิบ่มีปัญหา เพียงแต่ว่าเฮาไปจดทะเบียนพาณิชย์ เสียภาษีนำเข้า ยื่นเอกสารให้มันถูกต้อง เจ้าหน้าที่เพิ่นก็แนะนำดีดีจ้ะพี่น้อง เทิงอันน่ะพี่พรนำเนาะ ที่ลาวคอยประสานงานให้สาวแหล่อยู่ทางไทย แล้วก็คันเห็ด คันสาวแหล่เดินเรื่องอิหยังเสร็จแล้ว คันเพิ่นว่าผ่านแล้ว แล้วก็คันเห็ดมีปัญหา สาวแหล่ก็สิส่งไปให้ใหม่เด้อจ้ะ เพราะว่าเฮ็ดจั่งใดสาวแหล่ก็สิเฮ็ดให้มันได้เนาะพี่น้อง ยุ่งยากหลายขั้นตอน เฮาก็สิสู้ เพราะว่าเราไม่มีทางเลือกแล้ว <laughs> และอีกอย่างหนึ่ง คันเฮาตั้งใจแล้วเฮาก็ต้องเฮ็ดให้มันได้ คันบ่ได้เฮาก็ลองใหม่ รอบแรกบ่ได้ เฮาก็ต้องลองใหม่ หาวิธีใหม่อีก แต่ว่าสาวแหล่ว่าคันเฮาเฮ็ดตามขั้นตอนที่เพิ่นแนะนำแล้ว ยื่นเอกสารอิหยังเสร็จแล้ว ตอนนี้เพียงแค่ว่าให้เขาเจ้ามาตรวจหม่องเก็บของแค่นั้นแหละจ้ะพี่น้อง ถึงจะยุ่งยากหลายขั้นตอน เฮาก็สู้เนาะพี่น้อง <laughs> ว่าแต่เอฟซีอย่าฟ้าวถิ่มเด้อจ้ะ โอ้ ขาเห็ด ถ่ากันเด้อพี่น้องเอ้ย รอก่อนนะคะ แล้วก็ขอโทษอีกรอบนึงจ้ะ คันเฮาเฮ็ดถูกต้องแล้วมันก็สำบายเนาะพี่น้อง เพราะว่าเงินอยู่ในป่า เฮาก็สิสามารถเก็บส่งไทยได้ทุกปี แต่ถ้าเกิดว่า FC ถามว่า เอ้า ถ้าปีหน้าบ่มีคนซื้อนำเจ้าเด้สาวแหล่ เจ้าสิเฮ็ดจั่งใด คันบ่มีคนซื้อ สาวแหล่ก็สิคิดหาวิธีการขายใหม่จ้ะพี่น้อง แปรรูป คิดวิธีแปรรูปเห็ดเนาะพี่น้อง โอ้ ดอกเห็ด คิดวิธีแปรรูปเห็ด แต่ที่แน่ๆ เฮาเอาของรอบนี้มันผ่านก่อนเนาะพี่น้อง ก็สิว่าสาวแหล่คิดการไกล ก็ถืกจ้ะ <laughs> เฮาคิดไว้ก่อนเนาะ แต่ว่าที่แน่ๆ คือเฮาเอารอบนี้มันได้ก่อน ให้ผ่านอุปสรรครอบนี้ไปได้ก่อนเนาะพี่น้อง เจ้าหน้าที่เพิ่นแนะนำดีๆ จ้ะพี่น้อง เพราะว่าได้ถามเรื่องการจด อย. นำ เพิ่นว่าถ้าเป็นอาหารนำเข้าเนาะพี่น้อง ที่เป็นชนิดแบบอบแห้ง หรือผักแห้งจั่งซี้ เฮาบ่ต้องจดก็ได้ เพราะว่าเพิ่นว่ามันได้ผ่านการอบรมร้อนมาแล้ว คือจั่งเห็ดที่สาวแหล่เฮ็ดนี่ล่ะจ้ะพี่น้อง เพราะว่ามันได้ฆ่าเชื้อจุลินทรีย์แล้ว รับรองว่ามันบ่ขยายพันธุ์จ้ะพี่น้อง เพราะว่าเฮาได้อบแล้วเนาะ อบลมฮ้อนแล้ว จุ่มนี้ให้งามพี่น้อง ขาสั้นจังดังอยู่ และอีกอย่างหนึ่งคือว่า เฮาบ่ได้มีเครื่องจักรผลิตเอง เพราะเห็ดขึ้นตามธรรมชาติ หลังจากนั้นเฮาก็อบเอง เพิ่นว่า เพิ่นแนะนำมาแล้วจ้ะ เพราะฉะนั้นแล้วเราไม่จดก็ได้ ขอแต่ว่าเฮาตรวจสาธารณสุขผ่าน เราก็สามารถเอาสินค้านำเข้าประเทศได้อย่างถูกต้องตามกฎหมาย เพิ่นว่า เพิ่นว่าเด้นี่ <laughs> แต่สาวแหล่ค่อยมาว่าอีกเทื่อหนึ่ง โอ้ สาวแหล่ละสะออนเห็ดป่านี่เด้ ดอกเห็ด แต่เก็บแบบขาขาด แดดส่องเลยจ้ะพี่น้อง เอฟซีบอกสาวแหล่ว่าสาวแหล่ อันนี้ลองเก็บเห็ดแบบขาบ่ขาดให้เบิ่งแหน่ <laughs> อีหลีล่ะจ้ะ สาวแหล่เก็บเห็ดขาขาดเนาะ เสียงลม เก็บได้เต็มถุงหนึ่งแล้วจ้ะ ลมจั่งซี้เห็ดเขาก็จะแห้ง สีเขาก็จะออกขาวๆ จ้ะพี่น้อง พี่น้อง เห็ดก็หลาย ลมก็แฮง สาวแหล่ก็ย้าน <laughs> ย้านเสียงลม ย้านต้นไม้ล้มเนาะพี่น้อง นั่นน่ะ เห็ดก็แห้ง แห้งแล้วดีพี่น้อง อบได้เร็ว ว่าสิเก็บเห็ดแบบบ่ให้ขาขาดก็ขาดคือเก่าจ้ะพี่น้อง ลมก็แฮงคักโพด อ้อ อีกอย่างหนึ่งนะจ๊ะ FC ถามสาวแหล่ว่าสาวแหล่ส่งเห็ดไปไทยจักรอบแล้ว สาวแหล่ส่งไปสองรอบแล้วเด้อจ้ะ ส่งไปสองรอบแล้วนะคะ ขาเขายาวคัก คันโรงงานอยู่สวีเดนบ่ไกล สาวแหล่ก็อยากเก็บไปส่งตามคำแนะนำ FC อยู่จ้ะ แต่มันยากตรงที่ว่าเฮามีลูกน้อยพี่น้อง <laughs> แล้วคันเฮาเอาไปส่ง เฮาต้องเอาไปหลายๆ นำ แถมลูกน้อยนำนะจ๊ะ ไปกลับก็ 7 ชั่วโมงพุ้นเด้อจ้ะพี่น้อง โรงงานสวีเดน แล้วก็คือ FC ว่าอีหลีจ้ะพี่น้อง อีกอย่างหนึ่ง คันมันบ่ยุ่งยาก คันเฮ็ดง่าย คือจั่งสิบ่ตกฮอดมือสาวแหล่ดอกว่าซั่น แม่นอีหลีจ้ะ มันยุ่งยากอีหลี แต่ไม่เป็นไร สู้เนาะพี่น้อง ท้อได้ แต่สาวแหล่ก็สิบ่ยอมถอยเนาะพี่น้อง เห็ดหลายคักพี่น้องเอ้ย โอ้ ลมแฮงคักแล้ว สาวแหล่สิออกจากป่าแล้วพี่น้อง อันตราย เพราะว่าต้นไม้เขาขึ้นนำมอสจังซี้ ต้นไม้มันสิล้มเนาะพี่น้อง แล้วสาวแหล่โทรให้พ่อน้องเอน่ามาฮับกันจ้ะ พี่น้อง สาวแหล่ออกมาจากป่าแล้วลมแฮงคักโพดจ้ะ แล้วก็ต้นไม้มันล้มนำเนาะ ไคอยู่มันเป็นอันต้นน้อยจ้ะพี่น้อง เพราะว่าเขาจะเป็นมอสเนาะ เขาจะเป็นมอส แล้วก็เวลาลมแฮงๆ สิ ต้นไม้มันก็สิโงยเนาะจ้ะพี่น้อง มันสิเป็นมอส หรือหม่องบางหม่องจังซี้ มันก็สิเป็นโขดหิน มันอันตรายจ้ะพี่น้อง ล้มต่อหน้าต่อตาสาวแหล่เลย สาวแหล่ก็เลยฟ้าวออกมา ตอนนี้พ่อน้องเอน่ามาฮับแล้วเนาะพี่น้อง ได้เกือบเต็มกระสอบใหญ่จ้ะ แต่ว่าสาวแหล่ต้องออกมาก่อนเนาะ เพราะว่าลมแฮง ต้นไม้ล้มนำ สาวแหล่เลยสิกลับบ้านก่อน อุ้ย หลายโลเนี่ยพี่น้องเนี่ย กระสอบบักใหญ่นึง แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ